น้องมดมาต่อ อี พี สองแล้วค่ะ วันนี้คลิปบรรยากาศที่คาเฟ่ก็คือเยอะมากๆวันแม่นี้น้องมดไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยเลี้ยงไก่นะคะ
วันหยุดยาว เลย
แล้วก็เก็บไข่ไก่แล้วก็ช่วยน้องๆที่คาเฟ่ค่ะ วันนี้จะเอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ
มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าวุ่นมากๆ ไม่มีเวลาได้ถ่ายไว้เลยนะคะ ดีหน่อยนะคะพี่จี้พี่สาวน้องมดนะคะ
คะ
ก็คือช่วยงานที่คาเฟ่ค่ะ มีเวลาว่างนะคะ ก็แวะมาถ่ายวิดีโอให้น้องมดเลยมีภาพบรรยากาศที่คาเฟ่นะคะ
ก็
มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้บรรยากาศที่คาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ก็คลึกครื้นมากๆเลยค่ะ มีพี่ๆน้องๆนะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะเลยคาเฟ่น้องมดก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ
คา
เอาไว้รองรับพี่ๆน้องๆนะคะ ได้ผ่านมาแวะมาเที่ยวมากินน้ำกันมาถ่ายรูปได้มาพูดคุยด้วยกันนะคะ
ได้
น้องมดชอบบรรยากาศตอนที่ถ่ายรูปกับพี่ๆน้องๆมากเลยนะคะ ดูน่ารักมากๆ ในแต่ละวันนะคะน้องมดก็ดูค่ะว่าต้องมีอะไรแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตรงไหนเพิ่มพี่ๆสามารถคอมเมนต์แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นให้น้องมดได้เลยนะคะยินดีรับฟังแล้วก็เอาไปปรับปรุงแน่นอนทางเรื่องการบริการรสชาตินะคะ
ใน เติม คะ ค่ะ
หรือว่าสถานน้องมดเองก็มือใหม่ค่ะ
ที่
ต้องเรียนรู้อะไรอีกแต่น้องมดชอบอยู่แล้วค่ะ
เยอะ
การเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะรู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายสุดๆเลยค่ะ
คะ
พี่ๆท่านไหนมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ ก็แวะมาเที่ยวหาน้องมดได้ค่ะที่คาเฟ่นะที่คาเฟ่ก็คือสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้แค่มีสายจูงหรือว่ารถเข็นให้น้องนะคะเพราะน้องมดเองก็เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันนะคะ
ที่คะ ขอ คะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวน้องไก่สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวที่น้องมดเห็นพี่ๆนำมานะคะ
และ
ก็คือน่ารักมากๆน้องมดเองนะคะ ก็อดใจไม่ไหวเลยค่ะ นี่เลยนะคะ น้องก็คือน่ารักแบบนี้เลยค่ะ น้องมดเองก็เคยมีแมวนะคะ แต่ว่าหายไปค่ะ แต่ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะคะ ก็เลยยังไม่เลี้ยงมาแต่อนาคตไม่แน่นะคะ
แต่
น้องมดก็อยากจะเลี้ยงอีก พี่ๆท่านไหนที่มาคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
มีที่จอดรถสองที่นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ วันนี้ก็คือเต็มหมดเลยอยากจะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ
และ
ที่มา support น้องมดเองทั้งดีใจและก็ตื้นตันใจสุดๆค่ะไว้โอกาสหน้าแวะมาเที่ยวหากันอีกนะคะ
น้อง ค่ะ